โอ้ยซ่อนไอ้ซ่อน ไอ้ซ่อน
โอเค Open House Fishing Camp again วันนี้เรากลับมาที่ Open House เช่นเคยครับวันนี้ก็มาตามล่าปลาช่อนปลาชะโดครับ วันนี้ก็มาอีกกับ Enjoy นะครับ ก็เป็นคนดัง
ไม่ดังไม่ดัง
เรายังไม่ดังเหรอแต่ก็ดังแต่ก็ดังเอาวันนี้เรามาที่
<laughs> ยังไม่ดัง
Open House ครับ มันมีปลาหลากหลายที่เราต้องมาค้นหากันครับ นี่เป็นศิลปะการตกปลาอีกหนึ่งอย่างครับที่เรามา แต่ก็วันนี้เอากี่แต้มดี
อียังไม่รู้ว่าเดี๋ยวต้องหาตัวอีก เอาสักเป็นไงเอาสักสี่ห้าแต้มก็พอแล้ว แต่ขอเป็นชาโดล้วนนะ
โอเค โอเค เดี๋ยวไปดูกันในคลิปว่าจะสนุกมันแค่ไหน
เดี๋ยวไปดูกัน
ไป let's go Open House Fishing Camp
คือเมื่อเช้านี่มันแบบ ขนาดฟ้ายังไม่สว่างนะได้ยินเสียงกัดตับตับตับ
ปลาทางฝั่งต้องรอปลา
ลองดูลองดู สู้ๆครับทุกคน ครับพี่
อ่ะ เมื่อกี้ชะโดมันกัดปลาเล็กอยู่ด้านข้าง เราก็ต้องขยับมาหามันนะครับ ต้องขยับมาหามัน ไม่งั้น ไม่ได้แต้มเช้าๆนี้ ยังไงก็ต้องได้แต้ม ได้แต้มก่อน ครับ เดี๋ยวเอนจอยตามมาไว้เราก็ขอก่อนละกันเช้าๆแบบนี้ โอ้ยมันเป็นเลนอ่ะ อุ้ยอุ้ยมันเป็นเลนอ่ะ มันเป็นเลนอ่ะ มันเป็นเลนอ่ะ ทุกคนดูดิ เหยียบทีนี่คือแบบ ตกอ่ะ ไปย้ายในเมื่อผิวน้ำมันไม่กัดเราก็ต้องตีใต้น้ำนะครับ กลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม ไม่กัดเว้ย โอ้โหแล้วจะไปจิบอย่างใหญ่อะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองตีใต้น้ำดู เรามาตอนเช้าไม่ทันแดดมันออกแล้ว แดดมันออกปลาเริ่มไม่ค่อยอันนี้แล้วเฮ้ยกัดปลาเล็กข้างฝั่งว่ะเดี๋ยวลองดูตรงนี้ดีกว่า ไม่กัดกัดปลาเล็กแต่ไม่กัดเหยื่อเออดีเหมือนกันเว้ย ไอ้กลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม ไปรอตีชะโดจิบดีกว่า ทีนี้ต้องตีปลากระใต้น้ำต้องมาละ ในเมื่อตี ผิวน้ำไม่กัดเราก็ต้องตีใต้น้ำนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น ลิโต้ดูน่าจะโดนอยู่ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นลิโต้ดู โอ้โหปลาลงน้ำเร็วมากเลยตีก็ไม่ทันตีก็ไม่ทันเดี๋ยวลองขยับไปดูด้านหน้าอีกนิดนึง เฮ้ยอุ้ยยากนะเนี่ยขนาดเช้าๆยังยากขนาดนี้เลย แต่เอนจอยได้แล้วอะเฮ้ย เรายังไม่ได้เลยเอนจอยได้แล้วไปได้ไง
เออแค่นั้นแหละปลดแล้วก็ปลดปลาเลย
นี่ อ่า มีไซส์ อ่า นี่
มาถึงบ่อแล้ว เป็นที่เรียบร้อยเช็คอิน
ตรงไหนอะ
ออกมาจากป่า
เอาเขาลูดไปข้างกันเหรอ
เออ
ลูดข้างเปล่าออกมากัดตุ้มเลย
เออ ปลาอะไรรู้เนี่ยเขาแป๊บๆ
ปลากายพี่ขึ้น เราพลาดแล้ว
ไม่เห็นตอนขึ้นน้ำอยู่นะปลากายถ้าขึ้นมันจะมี
มันแบบ มันตัวเล็กอ่ะ
แต่ตัวใหญ่เห็นอยู่กลางบ่อ
อืมตัวใหญ่อยู่กลางบ่อปลากายตัวใหญ่อยู่กลางบ่อแล้วพลาดแล้วพลาดแล้วลมแล้วโอ้โห ที่จริงก็ตีฝั่งนู้นก็ได้อยู่แต่ว่า สู้แดดไม่ไหว <laughs> ตาจะบอด
หมวกกับพี่คิวอ่ะ
เออเอาไว้นั่นก่อนก็ได้พี่ ปลาอะไรไม่รู้ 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 ชะโดหรือเปล่า ปลาอะไร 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 โดนหรือเปล่าบอกเลย มันต้องโดนแน่นอน ไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ เกี่ยวช็อกเกอร์มา
ไม่ได้เล่นครับ
สายอะไรอ่ะ แล้วมันผิดคิวของจริงเว้ย เดี๋ยวขึ้นมาก่อน
ก๊อฟได้ปลาอะไร
ผิดคิวช็อกเกอร์ โดนแล้วตัวแรกดูดิ มันใช่ชะโดที่ไหนล่ะ
จะดูจะดูสายพันธุ์ใหม่แปลก
นี่หน้าตาชะโด หัวอ่ะ มันไม่ใช่ชะโดโยนเลยพี่
แล้วตามหามันต่อไปครับ
มาดีเว้ย
เอาหมวก
ไม่เป็นไรพี่ไปนั่งก่อนก็ได้
ร้อนเหรอ
ร้อนไม่ร้อน คิดว่าชะโดมันตึกตึกตึกหัวมันลงเงี้ยแล้วมันตบอย่างเดียวเลยอ่ะแล้วมันก็เป๋ออกเป๋ออก ไม่ใช่ช็อกเกอร์ เออโดนเฉย โคตรงงเลย
มาหายากนะ
ฮะโอ้ยผมไม่อยากได้อยากได้ชะโด ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ เหมือนจะง่ายแต่มันก็ไม่ง่ายนะมัน
ใช่แล้ว
มันลมอ่ะนะเมื่อเช้ามันลมถ้าถ้าเรามาถ้าถ้าเรามาได้เร็วกว่านี้
แล้ว
มันก็จะมีโอกาสที่
เสียดายไว้รอบหน้าเดี๋ยวจะมาตั้งแต่ตีห้า
อ่ามาตั้งแต่ตีห้าเลยโอ้แน่นอนด้วยแต่ปลาจิบจะจิบจริงแต่แต่ปลาไม่ ไม่ตื่นไม่ตกใจเราเลยนะแต่
นี่คือบทเรียนคือเราต้องมาเช้าเลย
ใช่บทเรียนคือเราต้องมาเช้าแล้วไปยืนอยู่ตรงนู้น
ว่า อ่าโอเค
รอบหน้ารอบหน้า
รอบหน้าเออ เดี๋ยวเราก็จะไปตรงนู้นแหละเพราะ
ดูแล้วน่าจะมาบ่อย
เพราะแลนด์มาร์กมันอยู่ตรงนั้นไง
ใช่
รอบที่แล้วผมมาก็ตรงนั้นแหละ
นะโดนแล้วนะโดนแล้ว
เอ้ยโดนเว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 ้ย
โอ้ย
ถ้าเรามา ก็เดินไปดี
ไม่เขาให้เดินไปก่อน
โดนเว้ยไป นู่นน่ะในกล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่า โดนแล้วเว้ยโดนแล้วเว้ยโอ้หลุด เรียบร้อย <laughs> หลุด เห็นไหม แค่บอกตกชะโดง่ายมันไม่ได้ง่ายอย่างมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เขาก็หลุดเหมือนกันเรายังไม่โดนเลยเลยยังไม่โดนเลยเลย ฮะไปฝั่งนู้นดีกว่า ไปไปฝั่งนู้นดีกว่าจะไป battle battle กับเขากัน กลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมกลับมาใต้ศาลาที่เดิม
ก๊อฟเดินไปตรงนู้นไหม
เดินเดินไปครับมานี่กล่องใหญ่เฉยๆนะโปรจอย โปรจอยชวนไปตรงนู้นไปที่แลนด์มาร์ค นะนี่ แลนด์มาร์คมันอยู่นี่เห็นไหม ทุกคนที่มาใครก็ไปอยู่ตรงนั้นแต่ว่าเรามา เรามาอยู่ตรงนี้แต่ไม่ได้ปะเมื่อเช้าที่ไม่ไปเพราะอะไรรู้ปะ คนมันเยอะยืนอยู่นั่นแบบสี่ห้าคนแล้วแบบห้าสายก็เลยแบบว่าเอ้ยไม่ไปดีกว่าพอ ไม่ไปปุ๊บเอ้ยทุกคนได้ปลาแต่เราไม่ได้เฮ้ยจะคิดผิดเว้ยไอ้ปลามันดุ ฮะ ไม่เป็นไรสู้กันต่อเดี๋ยวไปดูกัน จะดู อ่ะผมก็รอพี่
ไม่
อุ้ยอุ้ยไอ้ช่อน
โอ้ยซ่อนไอ้ซ่อน
โคตรใหญ่
อุ้ยช่อนช่อน
ไอ้ซ่อน
เออ
โอ้ย
อุ้ยใหญ่จริงใหญ่จริง
เฮ้ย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 
สวิงสวิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
อะหุย
โจ๊กเกอร์ของจริง
อะหุยอะฮะโอ้โหอะเย่โอ้โห เย่โหโห
มาให้เว้ย
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เอ้า
โอ้
โคตรใหญ่ช่อน
อุ้ยช่อนใหญ่
ย
โอ้ย
มาก
โอ้โห
โหฮ่าฮ่าโหโหฮือ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ฮือฮ่า ฮือ
พี่ดูดิ
ตัวเริ่มเลย
อุ้ยปลาช่อนใหญ่มาก
นี่ไซส์สองเลยเหรอเนี่ย
น่าจะสอง
เออเราเพิ่งเคยเห็นปลาช่อนตัวอย่างนี้ นี่ตัวที่สองของเรา ตัวแรกได้ปลาชะโดไปแล้วหนึ่งตัวนี่อันนี้ปลาช่อนไซส์ยักษ์ แหมเป็นไงอืมไซส์สวย
อันนี้ไม่ใช่ช่อนครับช่อน
<laughs> ใหญ่มากใหญ่มากน้องน่าจะ มีโลโลกว่าโลหกโลเจ็ดต้องมีอะอะ ดูดูอะเทียบนี่เทียบกับขา ยาวกว่าขาอีกไงยาวกว่ายาวกว่าหัวเข่าอีก
โลเจ็ดแน่ๆต่ำๆไม่มีโลเจ็ด
อืม ไง หมานไหมล่ะบอกแล้ววันนี้ต้องหมาน อืม
โอเคก็ หมดเวลาแล้วนะหมดเวลาก็
หมดเวลาสนุก
enjoy ได้ไปกี่แต้มครับ
วันนี้ได้สองแต้มค่ะไม่ตามเป้าแต่ก็โอเคยังดีกว่า
อ๋ออุ้ย
<laughs> ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
แต่โดนขิงอ่ะโดนขิงอ่ะ
ไม่หมายถึงยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
เอาเหรอ
ก๊อฟได้ตัวอะไรนะ
ได้เขาเรียกว่าปลาอะไรวะช็อกเกอร์วะ
ซ็อกเกอร์
ช็อกเกอร์ช็อกเกอร์ไซส์ใหญ่ครับ
ช็อกเกอร์เออนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ยแต่ไซส์ใหญ่ไซส์ได้เล่นอยู่ไซส์โลโลกว่า
ไปเกี่ยวไงไปเกี่ยวไปตีมันไปเกี่ยวมันไงก็ไม่เป็นไรถือว่า
ไซส์โลกว่า ไม่เป็นไร
มาเที่ยวดูบ่อแล้วกันมัน
อืมพักผ่อน
มันมีหลายอย่างที่ เราน่าค้นหาแต่ก็ยังไม่เจอมันมันมีกัดอยู่แต่ว่าแบบก็เหยื่อเหยื่อกอมาอย่างเงี้ย กัดปุ๊บไปเลยกำลังจะสับมันก็ปล่อยไปแล้วก็ไม่เป็นไรก็ คลิปหน้าจะไปไหนต่อก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับแล้วเจอกัน อี พี หน้าบ๊ายบาย
โลปล่อยไป อ่ะ